เนี่ย นะ Tulip Garden นะหกสิบไร่นะเยอะมากนะคะน็อกน้ำแข็งนะคะน็อกน้ำแข็งเขาก็มีการพี่กั้งบอกว่าพักผ่อนสายตานะทุกคนเพราะว่าน่าจะแบบว่านอนนอนเคลิ้มเคลิ้มหรือเปล่าตื่นมาเข้าห้องน้ำนะคะมาเจอแอนนี่พอดีเนาะบอกลมนะเออเมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนนี้เมื่อคืนเนี้ยบ้านพี่สายลมก็จะเงียบเหงาหน่อยคุณยายถาเนาะก็มีคุณยายสามวันเนาะโอ้โห ฝนตกอีกเหมือนเดิม อากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆอากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆช่วงนี้แหละช่วงผีเป็นไรนะคะ บ้านหนูคนไม่เยอะชอบอยู่แบบนี้แหละอืมนะคุณยายถาบอกไม่เป็นไรนะคะอยู่เป็นเพื่อนนะเออนะ เดี๋ยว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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวนะ เนยแล้วพี่เนยอ่าพูดเรื่องของเสียงเพลงเนาะถามเรื่องเพลงแอนก็อธิบายว่าพี่เนยแกผ่าน stream แล้วแก เอาความสุขไว้ก่อนนะคะวิว กับรายได้เอาไว้ทีหลัง มันแน่อยู่แล้ว จะไหวแล้วเนี่ยอยู่แล้ว ช่วงนี้ไม่ได้ไปบ้านใครนะ ไปแต่บ้านดำดงนะ อะไรนะก็ร้อนอยู่นะนะเดือนหน้านี่ก็คือเขาหยุดงานกันแล้วนะเดือนหน้าคนเริ่มเที่ยวแล้วนะบ้านเราเนี่ยอืมเริ่มได้พักผ่อนกันแล้วเริ่มเที่ยวมีอ่าคนที่อ่าเหมือนเช้าชามเย็นชามเหมือนแอนเนี่ย เขากลับ ไปลงคลิปที่ช่องแดดบอร์ดเนาะในช่องแดดบอร์ดที่เขาตามเราอ่ะน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะจากน้องเฟิร์นนะคะถามว่ามันรับเงินสดได้ไหมรับได้แต่ว่ามันต้องไป report ไงว่าเงินตรงนี้มันจะไปไหนไปไหนไปไหนบ้างอะไรเงี้ยอืมเขาพี่อ้อยนะชื่อพี่อ้อยนะพี่ยุทธบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ยุทธขอเกี่ยวก้อยพี่อ้อยเนาะขอบคุณกำลังใจนะคะเกี่ยวก้อยพี่อูไปด้วยนะเกี่ยวที่แอนเจอพี่สายลมนี้ก็คือเอ่อคอมเมนต์ของคุณยายถาก็มาแบบตึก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 อย่างเงี้ย กันว่าไปเจอแล้วอันนี้ยกตัวอย่างเลยว่าเพื่อนเราก็ทำกันหลายคนทุกคนเขาก็บอกว่ามันมันมีประสิทธิภาพดีนะคะ <coughs> คลิปล่าสุดทุกคนเอ่อคลิปอะไรนะ คลิปผักกูดคลิปผักกูดอ่ะ บ้านแอนก่อนเลยเสร็จแล้วมันจะไปอ่าวอชิงตันเนาะวอชิงตันนะ มันจะไล่มันจะไล่ไปทีละทีละอ่าจังหวัดจังหวัด นมัสการหลวงน้องต่อนะ อ่านดีไหมเนี่ย love love ครับพี่ก้างสวัสดีครับจากพี่กับความคิดนี้นะคะกับหัวข้อนี้แอนก็เห็นด้วยเพราะว่าแอนนี้ก็เคยทำเหมือนกันทุกคนเคยทำเหมือนกันเนาะอืม แต่ว่าก็ทำไม่ <coughs> พี่กั้งบอกว่าสวัสดีคุณยายถานะ สวัสดีพี่อุนะ พี่อุสวัสดีนะคะ เออ ดีๆ ขอบคุณค่ะ ก็ แอนสังเกตดูนะ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย สู้เมืองสิงห์นะคะ ขอบคุณยายถาตาสิงโตสวีเดน ขอบคุณพี่ชินชิน ขอบคุณพี่จอยฮิลตัน ขอบคุณพี่จันทร ขอบคุณพี่รัชนกมีวิ่งเล็กๆ แล้วก็จะมีกดไลค์ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ มีอะไรตรงนี้เนาะ ก็คือดูไม่ได้แล้วนะ เออ นะคะ ข้างล่างเนี้ยก็คือดูไม่ได้ เออ หน้าตามันเปลี่ยนจริงทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็น ใจเย็น ตรงนี้มันคือ อ๋อ โอเค เลยลดลดหวบเลยนะคะ ปกติแล้วถ้ามันมีคลิปใหม่ๆอ่ะมันจะสมมุติว่า เหมือนคลิปจริงๆนะ พร้อมกินได้แล้วนะ สุกแล้วจริงๆนะ ร้อนมากนะ นึกถึงสงนี่ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยเนาะ นี่ยังไม่ถึงสงกรานต์เห็นทุกคนเนาะ เป็นการเปิดการมองเห็นสมมุติว่า เอ่อ แอนไปทานข้าวบ้านน้องเฟิร์นเนี่ย เฟิร์นทำอาหารอะไรนะคะ เนาะ เอาคอมเมนต์แบบว่า เออ ไม่เป็นไรยายถาอยู่เป็นเพื่อน ก็เห็นคอมเมนต์หลายสิบคอมเมนต์ เออ เสร็จแล้วเข้าไปฟัง เออ เสร็จแล้วเข้าไปฟัง <laughs> ก็บอกไม่ <coughs> พี่กั้งบอกว่าสวัสดีคุณยายถานะ สวัสดีพี่อุนะ พี่อุสวัสดีนะคะ เออ อ่า แล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะที่เราจิ้มไปมันจะมีชื่อของแอนขึ้นนะคะ พอจิ้มไปที่หน้าแอนเนี้ย <coughs> มันจะมีนาทีส่งในในในแพลตฟอร์มของเขาเลยอ่ะ อืม ก็คือส่งในนั้นเลยนะ ลองดูทุกคนลองดูเนาะ พี่ออนสวัสดีครับมากพักผ่อนพักผ่อน พี่ยุทธตีสามแล้วนะ พี่ยุทธนะคะ ขอบคุณมากๆเลย พี่ยุทธยังไม่นอนนะคะ ส่วนพี่นักสู้ก็พูดบ้านแอนก่อนเลย เสร็จแล้วมันจะไปอ่าวอชิงตันเนาะ วอชิงตันนะ มันจะไล่ มันจะไล่ไปทีละทีละอ่าจังหวัดจังหวัด มันมันมีผลดี มันมีผลดีเนาะ แล้วเพื่อนคนอื่นนะที่เขาอยากจะมาใส่คอมเมนต์ว่าทักทายนะคะ สวัสดีอยู่จ้าอยู่บ้าน อ๋อ ว่าจะยุ่งกว่านะคะ ที่ทำงาน อืม ใช่ใช่ใช่อยู่บ้าน เหมือนเนี้ยเลยวะวันหยุดนี้ก็มามาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปเนาะ เออ นะคะ มันเลยได้วิวดี เมื่อเมื่อคืนนี้นะ ลงไปเมื่อวานนี้ พี่แอนก็ใส่คอมเมนต์ต่อจากพี่จอยว่า พี่จอยมาทานแกงหน่อไม้ด้วยใช่ไหมคะ เออ พี่จอยฝากตักใส่ถุงหนึ่งถุงแก เหมือนไปให้กำลังใจพี่น้อยแหละ เออ ไปให้กำลังใจพี่น้อย แล้วคราวนี้ อ่า พี่น้อยแกถามอะไรนี่แหละ แล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้อย นี่ไง พี่น้อยมาแล้ว พี่น้อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้อยนะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ก็ ก็ดีดีทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เก่งเนาะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะ เพื่อนทำอะไรก็เออเนาะ ฝั่งสวีเดนก็ น่าจะหัวค่ำเนาะยาย ประมาณสองสามทุ่มแล้วหรือเปล่าเนาะ ฝั่งนู้นน่ะ อืม ดีนะ แล้วเมื่อวานไอ้ไม่ได้ลงคลิปทุกคนคลิปแอนเป็นไวรัลเฉยเลยนะคะตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วพันหกพันเจ็ดแล้วหรือเปล่าทุกคนนะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยมีพี่กั้งอยู่นะคะพี่กั้งสายไหมพี่อูบันแก เหมือนไปให้กำลังใจพี่น้อยแหละเออไปให้กำลังใจพี่น้อยแล้วคราวนี้อ่าพี่น้อยแกถามอะไรนี่แหละแล้วพี่นกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณกำลังใจจากพี่นกนะตื่นเช้ามากเลยพี่นกขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะขอบมากเลยนะอืมกินน้ำเยอะๆกินกินทั้งน้ำร้อนน้ำอุ่นเลยนะกินแบบว่ากินน้ำขิงด้วยนะมีขิงสดกับขิงผงนะไปมันก็เลยเป็นแบบเออนะคะได้ชัยโยกันไปประมาณนั้นคนโอเคเนาะเอ่อขอบคุณทุกคนนะทุกคนไปเท่าไหร่แล้วอู้พี่ซาร่านะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะที่มาเป็นกำลังใจให้แอนนี่นะพี่ซาร่านะคะอืม <coughs> โพส story จะตัดเป็น reel หรือไม่หรือว่าเพราะว่าแต่ละคนมันจะหน้าต่างดะต่างกัน แต่ละคนนะ โพส story จะตัดเป็น reel หรือไม่หรือว่าเพราะว่าแต่ละคนมันจะหน้าต่างดะต่างกัน แต่ละคนนะขอบคุณนะขอบคุณใครอีก ขอบคุณพี่ก้างพี่ก้างยังอยู่ทุกคนพี่ก้างยังอยู่ขอบคุณพี่ก้างมากๆเลยโอเคเนาะอ่านไม่หมดก็ขอสิ่งนะคะหลวงพี่ต่อเนาะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะขอบคุณกำลังใจโอ้นั่งกันอย่างแน่นหนาเลยนะคะสี่ที่นั่งเลยนะคะขอบคุณมากตอนนี้น่าจะขึ้นไปประมาณ พันหกพันเจ็ดแล้วหรือเปล่าเนาะวิวอ่ะคือวิวดีค่าการเข้าถึงดีมากเลยค่าการมากเลยพี่ยุทธยังอยู่เนาะขอบคุณกำลังใจนะคะ <coughs> แอนนี่รอบสองละแอนนี่ขึ้นบ้านพี่น้อยเมื่อกี้นะคะมันนะมันเป็นการเปิดการการมองเห็นนะคะแต่แอนเอ็นคิดว่าหลายคนก็คงทำเคยทำเนาะหลายคนก็เคยทำแบบนี้เหมือนเดี๋ยวนะเอาลูกอมก่อน <coughs> อ่า เราลืมลูกอมไว้ที่นู้น สามสิบห้าเลยอะตกใจเลยอะคือแบบคือร้อนมากอะสามสิบห้าเลยอะ เอออยู่มาได้ดีแล้วนะกุมภาคืออากาศดีแล้วแต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้อากาศไม่ดีฝนตกตกหนักหนักมากเนาะฝนตกหนัก เป็นแบบลืมตามันตกจริงๆ ฝนเนี่ยถ้ามันตกอ่ะอืม แทบจะไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะฝนตกอ่ะตกจริงๆค่ะเออนะเพราะว่าถ้าเราถ้าเรารู้จักกันเราก็สามารถไปใส่คอมเมนต์น่ารักน่ารักในนั้นได้เสร็จแล้วแอนนี่ก็มาใส่คอมพี่อ้อยนะชื่อพี่อ้อยนะพี่ยุทธบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ยุทธขอเกี่ยวก้อยพี่อ้อยเนาะขอบคุณกำลังใจนะคะเกี่ยวก้อยพี่อูไปด้วยนะเกี่ยวพอได้ส่งการบ้านเนาะยายแต่ว่าแต่ว่าวิวสวยวิวธรรมชาติยายยายสวยสวยสวยเนาะ แต่นู่นแหละ มันต้องรอให้คนเอ่อสวัสดีพี่อาดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าน้องแอนไม่ไม่แอนนี่ไม่เคยไลฟ์ตอนนี้พี่วินนี่แอนจะดี ขอบคุณค่ะ ก็ แอนสังเกตดูนะ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย แกงหน่อไม้ บ้านน้องเฟิร์นแกงหน่อไม้นะ พี่แอนไป ไปเจอพี่จอยในนั้นนะ พี่จอยฮิวตันในนั้น พี่แอนก็ใส่คอมเมนต์ต่อพี่จอยอยู่ในนั้นเนาะเราก็สนิทกันแอนนี่ก็อาจจะไปใส่คอมเมนต์ว่า พี่อูมาทานส้มตำด้วยเหรอคะ เออ เราไปใส่คอมเมนต์ในนั้นก็ได้ ขอบคุณนะ ขอบคุณใครอีก ขอบคุณพี่ก้าง พี่ก้างยังอยู่ทุกคน พี่ก้าง